สนใจ นะครับค่อนข้างมากนะครับพี่โอ๊ตครับผมขอรีวิวของข้างหน้าหน่อยพี่
ผมชอบขับเตี้ยๆ
ผมชอบเตี้ยเตี้ยแอดมินฉันไปไหนว่าเตี้ยเตี้ย
รถหรือคนพี่
รถ
เรียนเชิญลูกค้าเรียนเชิญลูกค้า ฟอร์ซ่านะครับ
นอนแล้วเขาบอกว่านอนแล้วสูงเท่ากัน
รบกวนลงทะเบียนให้ผม
บอกแล้วว่าแอดมินพี่เสร็จ
ชื่อผมตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับ
ไปไปไปดิ อะไร
โอ้
ไปด้วยครับ
ครับ ถูกกว่าหกร้อย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายมะม่วง คนเดิม วันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่ทาง Honda เขาก็จัด ให้ลูกค้าได้มาเทสรถ วันนี้ผมก็ได้ลองขับเจ้า CBR พัน RRR หรือว่า CBR พัน Fireblade เพิ่งขับ โอ้โห คันจริงแม่งโคตรหล่อ เป็นบุญอย่างมากที่ได้ขับรถคันละล้าน ไม่คิดว่าจะได้ขับ และไม่ได้คิดว่าจะได้ มาสัมผัส คันจริงๆ คันจริงๆนี่ถือว่าสวยครับเพื่อนๆ อัตราเร่ง โอ้โห ตอบสนองดีมาก ปูดปาดเลยครับ เนี่ย เป็นรถ ในคลาสพันแต่ว่า ขับขี่ก็ ง่ายนะครับ ไม่ไม่ถือว่ายาก ส่วนตัวผมก็สูงประมาณแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเอง ก็ยังขับยังขับขี่ได้ นี่เข้า ซอกเลี้ยว กลวยปุ๊บ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ขับขี่ดีครับ นี่ขึ้นลูก ตึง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  รถเบาครับไม่ไม่หนักเท่าไหร่ ทรงตัวแบบดีเยี่ยมเลยครับ แต่ผมยังไม่กล้าขับเร็วครับยังไม่ชินกับรถ วันนี้ก็มีหลายรุ่นครับที่ทาง Honda เขาให้ลอง มีทั้ง ตัวหกร้อย มีทั้ง อ่า ซี บี พันสาม แล้วก็อีกหลายตัวครับเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าจะชอบตัวพันซะแล้ว เพราะว่าเป็นทรงสปอร์ตสายแว้นอย่างเรารู้ว่าสายที่ชอบความเร็วมันต้องตัวสปอร์ตเซ่เพื่อนๆ ถ้าไปขับตัวอื่นมันไม่เร้าใจ อืม ปื๊ด เออ แต่น่าเสียดาย ทางระยะทางมันไม่ได้ไกลๆเนาะ ถ้ามันไกลๆกว่านี้โอ้โห คงจะขับแบบมันกว่านี้ครับ แค่นี้ก็ได้ถึง feeling ของซุปเปอร์สปอร์ตแล้ว ตัวพัน ถึงแม้ว่า โอ้ซุปเปอร์สปอร์ตนี่ เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมได้จับ ส่วนมากรถผมมันจะเป็นทรง naked ไง แค่หกร้อยห้าสิบเอง ได้มาขับสปอร์ตตัวพันนี้ครั้งแรกเลยในชีวิต โอ้โห รู้สึกแบบภาคภูมิใจเลยว่ะ อืม สุดยอดจริงๆเลย ขับตัวพันครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเพื่อนๆ แต่เป็นรถที่ขับง่ายและขับสนุกนะ บิดปุ๊บมาดัง ดังมือเลย บิดปื๊ดเป็นมาเลย เพราะว่าเกียร์หนึ่งตัวเนี้ยมันทำความเร็วได้ร้อยกว่าเลยนะ โอ้โห ถึงแม้ว่า สุดยอดจริงๆตัวนี้ ตัวพันตัวนี้ แต่ถ้าเป็นทางยาวๆตรงๆเนี่ย อยากจะลองดูว่ามันจะได้ความเร็วเกียร์หนึ่งสักเท่าไหร่ที่ว่ามันสุดๆไหมเนี่ย มันกระชากดีเนี่ย ขับแล้ว โอเคเลยอะ สุดยอดอะ ชอบ อ่ะ พอแค่นี้ก่อนเรา เออ ให้คนอื่นเขาขับบ้าง เนี่ยก็มีแอฟริกา มี ซี บี มีอีกหลายตัวครับเพื่อนๆ
ตัวล่าสุดคือเขาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเอาใจคนตัวตัวไฟปลอดภัย